เต่าแดง
เต่าแดง สวัสดีครับผมพบกับช่วงเต่าแดงแสดงของนะครับพบกับโจเต่าแดงนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับกีตาร์ที่มาแรงที่สุดที่ในร้านเต่าแดงเลย ก็คือ Enya นะครับผมวันนี้เราอยู่กับรุ่น ED สิบแปด มาพร้อมกับสองสีเลยครับผม ใครที่ชอบกีตาร์ทรง dreadnought ตีคอร์ดมันๆ เคลือบเงานะครับผม สไตล์แบบ ดูเท่อย่างกิฟอย่างกับ Gibson นะครับผม นะ inlay ตรง fingerboard นี้สี่เหลี่ยมไข่มุกอย่างงาม โอเค ไปรับชมคลิปเสียงกันเลยครับผม อ่าจากที่ฟังเสียงนี้ไม่เลวเลยนะตัวนี้ โธ่เดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนตัวภาคไฟฟ้าเนี่ยครับ มันมีหลายแบบมากต้องเข้าไปดูในเว็บเต่าแดงมิวสิก เนาะ แต่ตัวที่รีวิวเนี่ยเป็นตัว Fishman รุ่นใหญ่เลยครับ Crazy Ben มีไมค์ด้วยครับอ่าแล้วเล่นไปด้วยก็ร้องไปด้วยไม่ใช่ละ เล่นไปด้วยเปิดไมค์ในข้างในครับจะอยู่ข้างในปุ๊บเสียงจะธรรมชาติยิ่งขึ้นนะอ่าเจ็บแต่จบครับรุ่นนี้ก็ผมสรุปเลย เหมาะกับใครเลยดีกว่าตัวนี้ใครที่ชอบกีต้าร์โปร่งทรงดีเคลือบเงา ดูดูเท่อย่างกับ Gibson นะตัวนี้นะ ต้องลองตัวนี้เลยเพราะราคาไม่แพง สเปคเป็น all laminate นั่นเองครับผมก็ ตัวนี้นะครับ ผลิต เอ้ย ไม่ใช่ Design by ยู เอส เอ นะครับผมน่าจุดเด่นของมันเนาะก็ถ้าชอบตัวนี้เนาะก็สามารถมาลองได้ที่ร้านเต่าแดงนะครับ อยู่นครปฐมนะครับ แต่ถ้าหากไม่สะดวกมารับเองนะครับ ทางเราก็ยินดีจะส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ อ่า ตัวนี้มีของแถมกระเป๋าสายสะพายอะไรครบ ต้องลองมาถามดู ก็ลดให้พิเศษไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ เต่าแดงนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนละเป็นเต่าแดงง่ายๆเลย แล้วก็ Facebook เต่าแดง หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม หรืออยากดู ทุกซอกทุกมุมด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านหน้าด้านหลังโย ได้ที่เว็บเต่าแดง music dot com เลย ง่ายๆ มีปิกอัพหลายรุ่นขอบอกนะ ไม่มีอะไรมากละ ไม่มีอะไรละ ไปแล้วครับ ย้ำกันอีกที การซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณครับ แต่เครื่องดนตรีนะครับ เป็นหน้าที่ของเต่าแดงครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ อ่า อย่างกับ Gibson